รายการเปิดฟ้าประเทศไทย เป็นรายการที่คุณผู้ชมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสามารถชมได้ทุกเพศทุกวัย
ช่วงเปิดหูเปิดตา สนับสนุนโดย บัตรเดบิต เฮลโลคิตตี้ กสิกรไทย
สวัสดีคุณผู้ชมทั่วทั้งประเทศไทยและอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกครับ พบกับผมฟ้ามีตาและรายการเปิดฟ้าประเทศไทย รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมรู้ในสิ่งที่คุณผู้ชมเองอาจจะยังไม่เคยรู้ วันนี้ครับ บัตรเดบิต เค แม็ก จากธนาคารกสิกรไทย จะพาฟ้าและคุณผู้ชมไปเที่ยวกันครับ ฟ้าเคยพามาที่นี่แล้วครับ บริเวณเสาชิงช้า แต่เดี๋ยวก่อนจะไปขออนุญาตเบิกเงินนิดนึงครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยังจำผมได้ไหมครับ ตอนนี้ผมนัดฟ้าไว้แต่ไม่รู้ว่าฟ้าไปไหน เดี๋ยวเราไปตามหาฟ้ากัน
อ้าวพี่หนุนมาแล้ว
อ้าวฟ้าทำอะไรอยู่
กดเงินครับพี่
เหรอบัตรอะไรอะสวยดีจัง
บัตรเดบิตครับ เค แม็ก จากธนาคารกสิกรไทย พี่เชื่อไหมว่าบัตรเดบิตใบแค่นี้มีประกันอุบัติเหตุให้ด้วย
แค่เนี้ยเหรอมีประกันอุบัติเหตุได้ด้วย
ถูกต้องและที่สำคัญกว่านั้นครับ ใช้ได้ทั่วโลก
จริงป่ะแล้วงี้พี่จะทำทำที่ไหนอะ
ก็เดี๋ยวเราเดินไปคุยไปกันดีกว่าว่ารายละเอียดเขาเป็นยังไง
โอเคได้
ไปเลยครับ
อ่ะถ้างั้นไปทำกันเลย
ใจเย็นๆครับ พี่หนุนไม่อยากทราบรายละเอียดก่อนเหรอพี่
อยากทราบงั้นจัดมา
โอเค โทรไปสอบถามข้อมูลได้ครับที่ ศูนย์ สอง แปด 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 หรือที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาครับ
แล้ววันนี้ฟ้าจะพาพี่ไปเที่ยวที่ไหนล่ะ
ฟ้าจะพาไปที่เทวสถานโบสถ์พราหมณ์ครับพี่ ข้างในสวยงามมาก
เออแล้วการเดินทางมายากไหม
ไม่ยากเลยครับ อยู่ใกล้ๆกับศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร สอบถามเส้นทางที่ หนึ่งแปดสี่ ก็ได้ครับผม
แล้วประวัติความเป็นมาของเทวสถานบทธรรมอ่ะมีมันมีมายาวนานหรือยัง
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เทวสถานโบสถ์พราหมณ์ พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธร มหาจักรีบรมนาถ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยยี่สิบเจ็ด มีโบสถ์อยู่สามหลัง ก่ออิฐถือปูน มีกำแพงล้อมรอบเทวสถาน คนทั่วไปมักจะเรียกกันว่าโบสถ์พราหมณ์ ด้วยเป็นเทวสถานที่มีพราหมณ์เป็นผู้ดูแล และพระราชพิธีสำคัญสำหรับพระนคร เทวสถานโบสถ์พราหมณ์ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุสถานสำคัญของชาติ ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตามคติโบราณในการสร้างพระนครใหม่นั้น ให้สร้างเทวสถานและเสาชิงช้า เพื่อบูชาพระศิวะ ผู้ทรงประทานพร พระนารายณ์ผู้ทรงรักษา พระพรหมผู้สร้าง เมื่อจะตั้งเทวสถานแล้วก็จะเป็นสถานที่กราบไหว้เทพเจ้าสำคัญ และการสร้างเสาชิงช้าก็เป็นคติในการทำให้บ้านเมืองแข็งแรง พิธีที่ทำให้ประเทศชาติมั่นคงตามลัทธินั้นคือ พระราชพิธีตรียัมปวาย ตรีปวาย ซึ่งจะทำพิธีโล้ชิงช้าแสดงตำนานเทพเจ้าตอนสร้างโลก เมื่อได้ทำพิธีนี้แล้วถือว่าการสร้างพระนครได้สำเร็จลงโดยสมบูรณ์
โอ้โห ประวัติยาวนานมากเลย
แต่ตอนนี้ครับท่านพราหมณ์รอเราอยู่ด้านในแล้วเข้าไปเลยดีกว่าครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับและที่ยืนอยู่ข้างๆฟ้ากับพี่หนุนครับ ท่านพราหมณ์ประกรณ์วุฒิพราหมณ์ที่จะมาเล่าถึงประวัติความเป็นมาและความสวยงามของเทวสถานโบสถ์พราหมณ์แห่งนี้ครับ
อ่ะเนี่ยผมเห็นพระพรหมองค์เนี้ยสวยมากเลย ไม่ทราบประวัติความเป็นมาเป็นไงครับ
ครับ
องค์พระพรหมเนี่ยในคติของทางพราหมณ์เนี่ยพระพรหมเนี่ยเชื่อว่าเป็นผู้ประทานพรแล้วก็ให้ชีวิตให้มนุษย์ ในที่นี้เนี่ยนะครับพระพรหมเนี่ยในคติของพราหมณ์เราเนี่ยถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือเป็นพระพรหมทั้งหมด
อืม
อย่างเช่นว่าต้นไม้ใบหญ้าก็ กำเนิดจากส่วนหนึ่งของพระพรหมนะครับ
แล้วด้านหลังครับคือเป็น โบสถ์ใหญ่เลยของที่นี่เลยใช่ไหมครับ
โบสถ์หลังนี้นะครับเรียกว่าสถานพระอิศวรเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระอิศวร
อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยใช้ในการประกอบพระพิธีสำคัญหรือว่าพิธีกรรมเกี่ยวกับการบูชาสักการะแด่องค์เทพต่างๆเพราะนั้นเราก็เลย ทำเป็นลาย ปูนปั้นสลักขึ้นมาที่หน้าบันอีกทีหนึ่ง
นี่คือที่แรกเลยนะครับ
ครับงาม ที่แรกเลย
ท่านพราหมณ์กรได้พาฟ้ากับพี่หนุนมาอยู่ใน โบสถ์
ครับ
นะครับ
ตรงนี้เนี่ยเราเราใช้ชื่อตามองค์พระประธานในโบสถ์นะครับ
ครับ
ในสมัยโบราณเราเรียกกันมาเรื่อยมาก็เรียกว่าสถานขององค์พระพิฆเนศ
อื
ซึ่งมีองค์พระพิฆเนศเป็นประธานนะครับ
ม ครับ
ภายในเนี่ยจะมีองค์พระพิฆเนศเป็นสถานอยู่ห้าพระองค์หลักนะครับผมเป็นสถานอยู่บนเบญจา นะครับเบญจามีพระม่านแต่องค์ที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นองค์ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับที่งวงท่านชำรุดนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
องค์นี้เนี่ยทำจากหินสีน้ำตาลอมชมพูนะครับ มี อายุอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ปีหรือเรียกได้ว่า เก่าแก่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์นะครับ องค์พระพิฆเนศตรงนี้เนี่ยคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์หมายถึงเทพแห่งสติปัญญาและความรู้หรือความสำเร็จต่างๆ
นี้มาที่โบสถ์ที่สามแล้วครับ ท่านพราหมณ์ครับโบสถ์นี้มีชื่อเรียกว่าอะไรครับ
โบสถ์นี้เนี่ยนะครับเราถ้าทางพราหมณ์เราเรียกกันเนี่ยจะเรียกโบสถ์ริม
อืม
หรือถ้าเป็นชื่อทาง ที่คนทั่วไปเรียกกันเนี่ยเรียกสถานองค์พระนารายณ์ เป็นที่สถานขององค์พระนารายณ์นะครับ
อืม
จะเห็นว่าองค์ประธานก็คือองค์กลางนะครับ
ครับ
ลักษณะของท่านคือจะเป็น ลักษณะคล้ายกษัตริย์ผู้ชาย
อืม
ทรงเครื่องทรงนะครับ
อืม
แล้วก็มีสี่พระกรนะครับ
กับอีกอย่างหนึ่งครับที่ฟ้าตั้งใจมาถามเลยคือ วิธีการไหว้สักการะองค์เทพทุกพระองค์ ถ้ามาที่นี่ครับ
อืม
มีข้อแนะนำไหมครับว่าให้ไหว้ที่องค์ไหนก่อนตามลำดับอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตามคติความเชื่อของพราหมณ์นะครับ
ครับ
เรามีความเชื่อว่าจะบูชาต่อเทพองค์ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
จะต้องบูชาต่อองค์พระพิฆเนศก่อน
อืม
เพราะถือว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ของศาสตร์ทุกแขนง
พิฆเนศก่อน อ่าครับ อ๋อครับ
ครับผม
ในที่นี้นิยมจะบูชาต่อพระพิฆเนศก่อน แล้วถึงสรณะต่อเทพองค์อื่นต่อไป
อื
อ๋อ
เพราะนั้นการมาที่โบสถ์พราหมณ์เนี่ย
ม
อย่างแรกเลยก็ควรจะบูชาต่อองค์พระพิฆเนศซะก่อน
พิฆเนศก่อนก็คือตรงมาที่โบสถ์หลังที่สองเลยอืม
แล้ว ใช่ครับ เสร็จแล้วก็จะไล่ไปตามความลำดับความสำคัญก็อาจจะบูชาต่อองค์พระอิศวรต่อไปพระบรมศิวะในกายก็คือพระศิวะสูงเจ้าก็บูชาต่อพระอิศวร
อ๋อครับ ครับอ๋อ ครับ
ครับ
แล้วก็บูชาต่อองค์พระนารายณ์แล้วก็พระพรหม
อ๋อครับ
อืม
ก็ได้
อ๋อพระพรหมสุดท้ายแล้วก็
สุดท้าย
ใช่ครับ
ออก
เลย
ใช่
แล้วออกมา
นะครับ
ครับใช่ครับ
อืม
แต่ทุกวันนี้หลาย ๆ คนไม่ทราบมาถึงเนี่ยสักการะข้างหน้าก่อน
มาถึงก็พระพรหมก่อนเลยก่อน
นะ
ครับ
ครับ
ครับ วิธีเป็นเคล็ดลับจริง
สักการะเนี่ยอือฮึ
ๆนะครับ
ใช่
ครับ
สำหรับวันนี้ครับ ฟ้ากับพี่หนุนต้องกราบขอบพระคุณ
ครับ
ท่านพราหมณ์ประกรณ์วุฒิประกรณ์ครับ ที่มาให้ความรู้และรายละเอียดที่น่าสนใจ ต้องบอกเลยว่านี่คือครั้งแรกของเราสองคน
ใช่
ที่ยังไม่เคยรู้รายละเอียดได้มากขนาดนี้นะครับ คุณผู้ชมมีโอกาส มาสักการะและมาเยี่ยมชมความสวยงามที่นี่ได้ด้วยตัวท่านเองเลยครับ
เอาฟ้าแล้ววันนี้เคล็ดลับเปิดตามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง
เคล็ดลับเปิดตาวันนี้ครับ มีสีรองเท้าของคุณผู้ชมวันสุดท้ายแล้วก็คือวันเสาร์นะครับ
อืม
คุณผู้ชมที่เกิดวันเสาร์นะครับ ฟ้าแนะนำให้ใส่รองเท้าสีส้มหรือสีแสด นะครับ เวลาไปติดต่องานอะไรเนี่ยจะได้มีการคิดงานเป็นเป็นขั้นเป็นตอน
อ๋อ
ไม่ก้าวกระโดดและรับรองว่าสำเร็จแน่นอนครับผม
อืม แล้วช่วงหน้าเปิดไอเดียจะพาพี่ไปไหนอะ
ช่วงหน้าเปิดไอเดียครับ ด้วยความที่วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะครับ
อ่าฮะ
ฟ้าจะพาพี่หนุนไปในที่ที่สงบใจกลางกรุงเทพครับ
อ๋อ
แต่ก่อนที่จะจากกันครับ ฟ้าขออนุญาตฝากถึงเทวสถานโบสถ์พราหมณ์แห่งนี้ครับ ด้วยความที่กำลังจะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์กันอยู่นะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ
อืม
มีจิตศรัทธา อยากจะช่วยบูรณะที่นี่ก็โทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ตามด้านล่างได้เลยครับ
อ๋อครับ
ช่วงหน้าเราเจอกันครับ
ดอกสูงว้าว เงินฝากประจำขั้นบันไดที่ให้ดอกเบี้ยสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ดอกสูง
ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ธนาคารกสิกรไทย
พ่อเราน่าจะทำประกันชีวิตนะ
พ่อ
นาฬิกาชีวิตเดินไวกว่าที่คิด รีบทำประกันชีวิตออมทรัพย์รับสุข จ่ายสั้น หก ปี คุ้มครอง สิบห้า ปี ได้เงินคืนรวมสูง สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ดีไหมคะ
ที่ธนาคารกสิกรไทย
ช่วงเปิดไอเดีย
ช่วงเปิดไอเดียวันนี้ครับ ฟ้าพาพี่หนุนมาที่นี่ครับ หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโย
อ๋อ นึกว่าอยู่ที่ไหน อยู่ในสวนรถไฟนี่เอง
ถูกต้องการเดินทางมาไม่ยากเลย รถไฟฟ้าก็มาได้
อืม
จะขับรถมาเองก็จอดรถในสวนรถไฟก็ได้
อืม
แต่ฟ้าคงไม่ได้รู้ทั้งหมด
อือฮึ
ไปหาผู้รู้ที่เขาจะพาเราเดินเที่ยววันนี้กันดีกว่า
ได้
ตามมาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับที่ยืนอยู่ข้างๆฟ้ากับพี่หนุน พี่กิ๊กครับ
ค่ะ
พี่กิ๊กเป็นอาสาสมัครที่มาคอยให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมที่นี่นะครับ ถ้าอย่างนั้นครับไม่รอช้าขออนุญาตถามก่อนเลยว่า ที่มาที่ไปของหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยมีความเป็นมาอย่างไงครับ
ง่ายที่สุดก็คือเอาไว้เก็บจดหมายเหตุพระพุทธทาสนี่คือความหมายโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าที่ไชยาเนี่ยภาคใต้มันชื้น แล้วก็ที่เก็บเนี่ยมันมันไม่รักษาอุณหภูมิอะค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความสูญเสียของจดหมายเหตุปลวกขึ้นบ้างหรือว่าถูกทำลายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยย้ายมาเก็บที่นี่
อืม
ค่ะ
แต่ที่หอจดหมายเหตุไม่ได้มี
แค่นี้
แค่นี้
อืม
ค่ะ
เราไปดูข้างในกันดีกว่าครับพี่กิ๊กว่าสวยงามแค่ไหนเชิญเลยครับ
ใช่ครับ แล้วที่นี่มีเสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชมไหมครับ
ไม่มีค่ะฟรี
เอ้าแล้วถ้าฟรีอย่างนี้ยครับ คือที่เนี้ยต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบริหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราได้รายได้ตรงนี้มาจากไหน
เอ่อเป็นเงินบริจาคค่ะ เรามีเอ่อผู้ใหญ่ใจดีรวมกันบริจาคเงินสำหรับเป็นค่าดูแลสถานที่ให้กับที่นี่ค่ะ
แล้วมาถึงตรงนี้แล้วห้องแรกที่พี่กิ๊กจะพาผมไป เรียกว่าห้องอะไรครับ
เอ่อชื่อห้องนิพพานชิมลองนะคะ
ห้องนิพพาน
เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูว่าให้ชิมอะไรเราก็ลองอะไร
ได้
อ๋อชิมอะไรลองอะไรโอเคครับพี่กิ๊กเห็นห้องนี้เป็นห้องนิพพานแล้วนิพพานแปลว่าอะไรพี่
ครับ
นิพพานแปลว่าเย็นค่ะ
แปลว่าเย็น
สั้นๆเลยแปลว่าเย็น แล้วความเย็นนี่คือเย็นมาจากตัวเราเองค่ะ เย็นจากลมหายใจ
อ๋อ
ค่ะ ชิมลองนี่ถือว่าให้มา test ก่อน เพราะว่าเราอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ เราไม่มีโอกาสปฏิบัติธรรมที่นู่น
ใช่ครับ
ได้ใช้เวลานาน อันนี้เป็นแค่นิพพานชั่วขณะนิดเดียว ลองมา test ติดใจแล้วก็เอ่อไปเรียนรู้ต่อ
อ๋อ
นี่น่าละเย็น
เข้ามาเย็น
จริง
อืม
นะครับพี่กิ๊กครับ ภาพสวยมากมีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ภาพนี้จริงๆแต่เดิมเป็นภาพโมเสสต่อกัน อันนี้เราเราจำลองมาเป็นเหมือนภาพพิมพ์นะคะชื่อภาพแจกดวงตา
ครับ
สังเกตว่ามีแต่ดวงตาพระพุทธเจ้าเนี่ยแจกดวงตาที่เห็นธรรมให้
อ๋อ ดวงตาใช่ ดวงตาเห็นธรรม
อ๋
คนที่รับธรรมะแล้วก็
อืม
อ
จะมีเสื้อผ้าใส่ใช่ไหมคะ
อ๋
ครับ
ส่วนคนข้างบนก็จะเป็นคนที่วิ่งหนี
อ วิ่งหนีธรรม
แต่สังเกตว่าข้างบนจะมีปริมาณมากกว่าข้างล่าง แปลว่าจะมีคนจำนวนไม่มากที่รับธรรมะใช่
รับตรงนี้ได้
อื
ค่ะ
ม
แค่ภาพนะ
แค่ภาพ
ยังอธิบายได้ขนาดนี้เข้าไปข้างในกันต่อเลยดีกว่าครับ
เชิญค่ะ
โอเค
พี่กิ๊กครับ นอกจากห้องนิพพานเนี่ย ยังมีจุดไหนที่น่าสนใจอีกไหมครับ
ที่นี่ก็จะมีจุดเด่นเอ่อหลักอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องภาพวาดนะคะเป็นภาพวาดทางธรรม
ครับ
เราตั้งชื่อว่าภาพปริศนาธรรม
อื
ปริศนาธรรม
ค่ะเดี๋ยวมันจะมี
ม
อืม
อยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวยังไงลองเดินแถวนี้ดูก่อนลองดูก่อนนะคะ
ก่อนออกไปข้างนอกพอดีฟ้าเห็นเนี่ยมีคำสอน
อืม
ค่ะ
ดีๆของท่านพุทธทาสและเห็นบอกมีเครื่องมือเครื่องใช้ของที่ท่านเคยใช้งานจริงด้วยใช่ไหมพี่
อ่าใช่ค่ะ
เราดูอันนู้นก่อนเลยได้ไหม
อืม
ค่ะอันนี้ก็จะ
ครับ
อือฮึ
เป็นเอ่อตาลปัตรอะค่ะ
ครับ
ท่านบอกว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม คือธรรมะอยู่กับเราตลอดเวลาแม้กระทั่งเวลาทำงานนะคะ
ครับ
ก็ให้มีสติ
อื
มีสมาธิ
ม
อื
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์คืองานของท่านเนี่ยส่วนมากจะมาในรูปแบบของหนังสือสื่อพิมพ์
ม หนังสืออือ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ฮึ
โดยพิมพ์ดีดด้วย
ท่านพิมพ์เองเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ ท่านพิมพ์เอง
อ๋
เครื่องนี้
แก้คำผิด
อ
เลย
ใช่ค่ะเคยท่านเคยใช้เครื่องนี้
ไปเดี๋ยวเราไปดูภาพวาดที่พี่กิ๊กบอกไว้สักครู่ว่าเป็น
ค่ะ
ได้
ปริศนาธรรมกันดีกว่า
อือฮึ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
นะครับไปกันเลยครับ
โอ้โฮแต่ระหว่างทางนี่เย็นมากเลยเนาะ
เชิญค่ะ <laughs> เชิญค่ะ
ก็คือภาพนี้อยู่ตรงบริเวณทางออกพอดีใช่ไหมพี่กิ๊ก
ใช่ค่ะ
นี่เลยหรือเปล่าครับ
อืม
ภาพนี้เลยค่ะ
ที่พี่บอก
โอ้โฮ
น่ากลัวนิดนึง <laughs> แต่เป็นคำตอบเลยนะคะว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรคำตอบอยู่ที่ภาพนี้
น่ากลัวใหญ่ด้วย อืม อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นภาพเขียน
เป็นภาพวาดค่ะ
ภาพวาดมือเลย
อืม
ของเดิมก็เป็นภาพวาดมือเหมือนกัน เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีตัวอักษร
อ๋อ
แล้วเวลาจะไปสอนชาติอื่นเนี่ยไม่สามารถใช้อักษรเดียวกันได้
อืม
ใช้ภาพในการสื่อ
ใช่ก็สื่อตรงๆแบบภาพนี้เลยค่ะ
อืม
ความน่ากลัวก็แทนด้วยยักษ์ยักษ์ห่มหนังเสือก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืม
ค่ะ
เออ
ถ้าอย่างนั้นขอความหมายคร่าวๆเลยครับ
เอ่อยักษ์ตัวนี้เนี่ยชื่อยามะนะคะความหมายก็คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยถูกกลืนกินด้วยกาลเวลา
ครับ
ภาษาไทยชื่อรูปกาลจักร
กาลจักร
ค่ะ กาลจักรการที่แปลว่าเวลาเนี่ยค่ะ
กาลเวลา อือฮึ
แล้วก็ภาพจริงๆนี้ชื่อภาพปฏิจจสมุปบาท
อ๋อ
พุทธเจ้าสอนให้เราใช้เทคนิคศัพท์เทคนิคก็คือเหมือนเรา slow motion จิตอะค่ะ ให้ดูตัวเองว่าบางทีเนี่ยเรามีกิจเรามีนิสัยแบบเนี้ยเราไม่รู้มันเกิดจากอะไร เราเจอหน้าคนที่เราชอบหรือไม่ชอบเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วแบ่งช่องย่อยได้ สิบสอง ช่อง โดยที่เราไม่รู้ตัวว่า
คือให้ค่อยๆคิดไปทีละหน่อยทีละหน่อยอ่า
ใช่ให้ค่อยๆพิจารณาใช่ค่ะ เป็นวงจร สิบสองช่อง
อย่าง
สิบ
ค่ะ
นั้นถามเลยว่าที่นี่เปิดให้บริการทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ ถ้ามีวันพิเศษที่จะปิดบริการเราจะแจ้งก่อน แต่ปกติแล้วเรา
อ๋อ
อืม
จะไม่ปิด เปิดประมาณแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ครับผม
ยกเว้นวันที่มีกิจกรรมพิเศษอย่างเช่นตักบาตรใส่บาตรเดือนเกิดเนี่ยเรามีทุกเดือนนะคะวันอาทิตย์แรกของเดือน
อันนี้คือกิจกรรมของที่นี่
ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมหลัก
เอาง่ายๆว่าสมมุติว่าอย่าง เดือนนี้เนี่ยนะครับสิงหาคมวันอาทิตย์แรกก็มีกิจกรรมคนที่เกิดเดือนสิงหาคมทั้งหมดก็มาใส่บาตร
ที่นี่ใช่ค่ะ
กิจกรรมดีๆ
กิจกรรมดีๆนั่นเลย
เสียดายวันนี้เวลาเราน้อยครับ
รบกวนจะฝากเป็นเว็บไซต์ให้ติดตาม
ได้ได้ครับเชิญเชิญเลยครับเชิญเลย
เว็บไซต์ชื่อ ดับเบิลยู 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 แล้วก็จุดนะคะ บี ไอ เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นให้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
สามารถมาสืบค้นข้อมูลคร่าวๆได้ก่อนแล้วมาดูของจริงเหมือนกับวันนี้ที่ฟ้ากับพี่หนุนพามา
เลยนะครับต้อนรับทุก
และแล้วก็ยังมันอยู่ไม่ไกลด้วยอยู่ใจกลางเมืองด้วย
ถูกต้องนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่กิ๊กมากครับผม
ขอบคุณครับ
ที่มาให้รายละเอียดที่น่าสนใจคือเอาง่ายว่าฟังแล้วอยากมา
เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างจากการทำงานเรามาชิมลองดูว่า
ที่นี่
เป็นยังไง
นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่หนุนวันนี้มาที่หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยได้คำสอนอะไรดีๆของท่านพุทธทาสไปใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันบ้างไหมพี่
ดีมากเลยแต่พี่ออกมานะพี่ได้คำว่าตัวกูของกู และเดี๋ยวพี่จะมาหาว่าไอ้ตัวกูของกูเนี่ยมันคืออะไร
คืออะไรนะครับ
แต่ว่าวันนี้วันพระเดี๋ยวพี่ขอขอตัวทำบุญกันนะ
แล้วเดี๋ยววันศุกร์หน้ายังเจอกันอีกปะเนี่ย
เจอกัน
อ่ะได้ครับ
โอเค
ช่วงหน้าครับเปิดบ้านสารความสุขฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปชมโรงงานยาดมแล้วไปดูกันว่าฮวงจุ้ยเป็นยังไงครับ
ดอกสูงว้าวเงินฝากประจำขั้นบันไดที่ให้ดอกเบี้ยสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ดอกสูง
ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ธนาคารกสิกรไทย
พ่อเราน่าจะทำประกันชีวิตนะ
พ่อนาฬิกาชีวิตเดินไวกว่าที่คิดรีบทำประกันชีวิตออมทรัพย์รับสุขจ่ายสั้นหกปีคุ้มครองสิบห้าปีได้เงินคืนรวมสูง สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ดีไหมคะ
ดีค่ะพ่อ
ที่ธนาคารกสิกรไทย
ช่วงเปิดบ้านสารความสุขสนับสนุนโดยบัตรเดบิต Hello Kitty กสิกรไทย
ช่วงเปิดบ้านสารความสุขวันนี้ครับคุณผู้ชมท่านใดที่ทำกิจการอยู่วันนี้ฟ้าจะพามาที่โรงงานยาดมครับส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตไปตามหาพี่เอก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องฟ้ามาช้าอีกแล้วนะครับ
ไม่ได้ช้า
นี่รู้จักเลยค่ะคุณแซนดี้เจ้าของโรงงานยาดมโชคดี
ไม่รู้อะไรซะแล้ว
ทำไม
ผมเคยคุยกับพี่เขาใน Facebook มาแล้ว
ตายแล้วหน้าแตกเลยไหมเนี่ย
ด้วยความที่ได้ทราบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาขอถ่ายที่โรงงานเขาซะเลย
อ๋อเหรอคะ
จะได้เอาความรู้เนี้ยไปให้กับคุณผู้ชมด้วย
ดีค่ะดีดีดีพี่คุยไปสักพักแล้ว
ก็วันนี้ที่เชิญพี่เอ๋กับน้องฟ้ามานะคะเพราะว่าอยากจะมาให้ดูฮวงจุ้ยที่โรงงานนะคะว่าที่โรงงานฮวงจุ้ยเป็นยังไงบ้างดีหรือไม่ดียังไงอยากจะให้ทั้งสองท่านที่มีความรู้นะคะช่วยแนะนำให้ด้วยค่ะ
ได้
เราไปกันเลยไหมพี่
ลุยเลยค่ะ
ตามเลยครับ
ค่ะ
เชิญครับ ห้องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่จะเป็นห้องเก็บยา
อ๋อ
ขออนุญาตเลยครับ
สำรองได้ค่ะ
ค่ะ โอ้ถ้าอยู่ในส่วนนี้ก็คงต้องบอกว่าถ้าจะไปเขาก็คงไปเรื่อยๆนะคะแต่ด้วยสีที่ใช้นะลูกคงต้องบอ
ใช่ครับผม
ค่ะ
กว่ามันกลับกลายเป็นว่ามันทำให้เป็นพักๆไป
ด้วยความที่ตำแหน่งของห้องสต็อกห้องนี้ครับมันอยู่ในตำแหน่งที่เราเรียกว่าลูกหงส์นะครับเป็นหงส์ที่มากับลูกหงส์มันเลยทำให้
ครับ ถูกค่ะ
อืม
สินค้าเนี่ยส่งผลอย่างที่พี่เอ๋บอกไปเมื่อสักครู่คือ
ค่ะ
ออกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่ออีกก่อนไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อ้าว อันนี้เป็นห้องอะไรครับพี่แซน
อืม
อันนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับเก็บสติกเกอร์นะคะที่จะบรรจุพร้อมที่จะส่งอะค่ะ
ดี้ครับ อื
อ๋อค่ะ
ม ก็คือว่ามีการใส่ส่วนผสมอะไรเรียบร้อยพอมาตรงนี้เนี่ยเป็นการ
ห้องบรรจุ
บรรจุและ
ค่ะเป็นห้อง
อืม
ที่จะเอาไปขายแล้ว
บรรจุที่ ใช่ค่ะก็ค่ะก็จะมีเรื่องของการติดสติกเกอร์แล้วก็ใส่กล่องให้เรียบร้อยอะค่ะ
นะครับ
ต้องบอกอย่างนี้นะคะน้องแซนดี้ตรงนี้เนี่ยถ้าทำเนี่ยพี่มองเลยว่าต้องเป็นลักษณะ
ค่ะ
by order
ค่ะ
คือลักษณะพอถึงเข้ามาทำปั๊บก็ทำเป็นล็อตเลย
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ความต่อเนื่องของตัวเลขที่นี่อะไรเนี่ยออเดอร์เขาไม่ขาด
ใช่ มีเรื่อยๆ
มาถือสมมติว่าทำสองพัน สองพันหลอดก็คือ สองพัน หลอดแล้วก็หยุดแล้วก็มาอีกที สองพัน หลอดแบบ
ใช่ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าตัวเลขของที่นี่นะครับแล้วสีของที่นี่อีกนะครับ
ครับ ใช่ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ
มันเป็นสีประจำตัวของเจ้าที่ที่นี่
อืม
และเห็นบอกว่าเจอกันมาแล้ว
อืม ก็พนักงานทุกคนอะนะคะส่วนขณะทานข้าวก็ยังเจอเหมือนแวบๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเหมือนจะร่วมวงด้วยหรือบางทีเขาเดินขึ้นไปหยิบของที่ชั้นสี่นะคะก็จะเห็นเหมือนคนเดินอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้
ครับ อ่า
คง
ยค่ะ
อ่าแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่พี่แซนดี้ถามเรื่องสี
เอ่อ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ สำหรับของโรงงานยาดมโชคดีที่นี่เนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
พี่สังเกตไหม
คือมนุษย์
ไม่เกินกรรมนะ
กรรมดีมีอยู่แล้ว
ถูกต้องนะครับ
ถูกไหม
สีที่ส่งเสริมกับที่นี่นะครับ ก็คือสีฟ้ากับสีเขียว
ค่ะ
แพ็กเกจที่บรรจุ
ตะกร้าทุกอย่างมันเป็นกรรมของเขาหมดเลย
ทุกอย่าง
ซึ่งนี่เราไม่เคยมาก่อนด้วย
เขาคิดได้เองใช่ค่ะเขาคิดได้เองเลย
นะครับ ถูกต้องแล้วสองสีนี้มันส่งเสริมให้ที่นี่เนี่ย
อ๋อ
ไปได้ไม่ต้องกลัวเลยด้วยซ้ำว่าจะมีปัญหานะครับ
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้จะเป็นห้องเก็บสต็อกอะค่ะพวกสติก
ครับผม
อืม
เกอร์แล้วก็พวกวัตถุดิบต่างๆอะนะคะแล้วก็จะมีกล่องที่เราบรรจุพร้อมที่จะส่งอะค่ะ
อ๋อก็คือว่าไอ้สติกเกอร์ที่เราเห็นเป็นลายสวยๆเนี่ย
อยู่ชั้นนี้ทั้งหมดเลย ใช่ค่ะ
จะถูกเก็บอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
นะครับพี่เอ๋ด้วยความที่มันอยู่ตำแหน่งหงส์นะครับ
อืม
มันเลยถูกใช้เรื่อยๆ
ไปทีเยอะ
อืม
อืม
ๆมันก็จะส่งไปถึงข้างล่างเพราะฉะนั้น
ใช่
ใช
เนี่ยถ้าเก็บไว้ตรงเนี้ยเวลาเขาไปเขาไปล็อตใหญ่
่
อืม
อืม
พอมันไปอยู่ข้างล่างอีกสีไปส่งให้เขาไปล็อตใหญ่โอ้จะรวยไปไหนเนี่ย
นะ
เนาะ
และในส่วนของกล่องบรรจุ
อ่าขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ภัณฑ์นะครับของพี่เนี่ยเขาวางอยู่ในส่วนของลูกหงส์กับลูกมังกร
ค่ะ
อือฮึ
นะครับเมื่อกี้ก็เลยคุยกับพี่เอว่าเราแนะนำให้เอามาไว้ตรง
อืมค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะเอามาไว้
นี้ซะ
ได้ค่ะ
ในโซนนี้ซะทั้งหมดเพราะว่า
ถูกต้อง
อืมค่ะ
ถ้าไปอยู่ในลูกมังกรเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้ามันเป็นออเดอร์ที่แน่นอนเนี่ยคือเขาไปแน่
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แต่ถ้ายังไม่มีออเดอร์เนี่ยมันจะทำให้เราค่อนข้าง
ค่ะ
predict ไม่ได้ว่าเออเฮ้ยจะมาไหมจะมีออเดอร์ไหมอะไรแล้วเราจะเป็นความกังวลแต่ถามว่าด้วยสีอะไรเนี่ยส่งอยู่แล้วแต่เราจะไม่ต้อง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืม
กังวลอีกเลย
ใช่ค่ะจะพูด
ครับ
ค่ะ
ว่ายังไงดีคะก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะที่ที่แนะนำอะไรที่ดีๆให้แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้น้องฟ้าพี่เอ๋บอกนะคะคือบางทีการแก้ไขเนี่ยตอนแรกก็กลัวเหมือนกันต้องต้อง
ค่ะ
ทุบนู่นทุบ
ทำอะไรเยอะแยะหรือ
เอาต้องทุบใช
นี่ใช่ไหม
เปล่าใช่ค่ะแต่ปรากฏว่าสิ่งเล็กๆ
่
ไม่มีครับ
น้อยๆที่บอกเนี่ยได้แหมขอบคุณจริงๆค่ะ
เดี๋ยวพอรวยมากกว่านี้แล้วนะคะ
<chuckles>
ทำทั้งตึกก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้ว
ได้แหมกราบ
ใช่
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะน้องฟ้าวันนี้น้องฟ้ามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะ
มีสิครับพี่เอ๋สำหรับคุณผู้ชมนะครับ มาร่วมตอบคำถามร่วมสนุกกัน
ครับ
นะครับ วันนี้มีร่มสวยๆ เป็นของที่ระลึกจากธนาคารกสิกรไทยคำถามง่ายๆครับ
สวยจริงๆใช่ ค่ะ
บัตรเดบิต ธนาคารกสิกรไทยที่มีประกันอุบัติเหตุ
ครับ
มีชื่อว่าอะไร
อ๋อง่ายนิดเดียว
ผู้โชคดีห้า
ค่ะ
ท่านตอบถูกรับไปเลยนะครับ วิธีการร่วมสนุกง่ายๆครับ
ค่ะ
โทรมาที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า สอง สอง หก แปด แปด ก็ได้นะครับหรือจะส่งอีเมลมาที่
ค่ะ
ฟ้า at open thailand tv dot com
อืมค่ะ
ผู้โชคดีประกาศชื่อวันศุกร์หน้านะครับ แล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ รายชื่อผู้โชคดีขึ้นแล้วครับ วันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณพี่แซนดี้ครับที่ให้ฟ้ากับพี่เอ๋มาเยี่ยมชมโรงงานแล้วก็เอาความรู้ดีๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้นำไปใช้กัน
แล้ววันนี้เราก็มีของที่ระลึกจากธนาคารกสิกรไทยด้วยค่ะเก็บไว้เป็นที่
ต้องอ่ามอบให้พี่แซนดี้เลย
โอเคต้อง
ระลึกนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณมากเลย
สวยมากเป็นกรอบรูปแล้ว
ค่
ค่ะ
ก็มีธนบัตรนะ
ะ
ค่ะ
ครับเป็นที่ระลึก
ค่ะ
นะครับ
ก็
แล้วก็เห็นพี่แซนดี้บอกว่ากำลังจะเขียนหนังสือด้วย
ใช่ค่ะอย่างแรกก็ต้องขอขอบคุณธนาคารกสิกรด้วยเพราะเนื่องจากตัวเองก็เป็นลูกค้าธนาคารกสิกรนะ
ค่ะ อ่
อ่า
คะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอดีตอนนี้ค่ะก็จะมีหนังสือของตัวเองออกมานะคะเป็น
าถึงไหมจัดเต็มจัดเต็ม
Pocket Book ชื่อผมชื่อแซนดี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
เป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องเคล็ดลับความงามนะคะพอดีพี่เป็นผู้เชี่ยวชาญความงามจากฮอลลีวูดนะคะก็จะ
อืม
โอ
อ
มีเคล็ดลับเล็ก้น้อยอยู่ในหนังสือนั้นด้วยแล้วก็
ื ม
โอ้โห
รวมถึงประวัติตัวเองนิดหน่อยค่ะ
แต่เห็นบอกว่ารายได้ทั้งหมด
ค่ะ
เอาไปทำอะไรเอ่ย
รายได้ทั้งหมดก็จะมอบให้มูลนิธิของสมเด็จพระเทพนะคะที่โรงพยาบาลจุฬาสำหรับเด็กที่พิการทางใบหน้าคืออยากให้ทุกคนได้มี
โอ้ตายแล้วเห็นไหมคะจิตใจดีทำบุญมา อ๋อ
อืม
โอกาส ได้สวยหรือ
เดี๋ยวก่อนค่ะที่บอกว่าพิการทางใบหน้านี่เหมือนเหมือนปากแหว่งเพดานโหว่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะหรือว่าบางทีอาจจะเกิดมาแล้วก็ไม่มีกะโหลกหรือว่ารูปหน้าหายไปครึ่งนึงอะค่ะ
หรือว่าทุก โอ้ คุณผู้ชมคะอย่างเงี้ยน่าสนับสนุนนะคะและอีกอย่างหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยลองไปอ่านประวัติดูว่าคนคนหนึ่งกว่าจะประสบความสำเร็จมาจนถึงวันนี้ได้เนี่ย
ใช่ครับ
มันไม่เกินกรรมของเขา
ใช่ครับผม
นะคะ ค่ะแล้วถ้าเกิดสนใจเนี่ยจะหาซื้อได้ที่ไหนล่ะคะน้องซันเดย์
เออพี่จะถามยาดมหรือถามหนังสือครับ
โอ้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
<laughs> อ๋อโอเคเอาสองอย่างเลยครับพี่
ขอบคุณค่ะก็ถ้าเป็นยาดมนะคะก็ซื้อได้ที่
ค่ะ
Big C Extra หรือว่าร้านขายยาชั้นนำนะคะแล้วตอนนี้ก็มีที่ Asia Books ด้วย
อื ม
อืม
ส่วนนะถ้าเป็นหนังสือนะคะก็อยากจะให้ร่วมกันทำบุญนิดหน่อยนะคะได้ที่เอ่อ
อืมค่ะดีค่ะดี
บีทู เอส แล้วก็ร้านหนังสือเอ่อ ซี เอ ใช่ไหมคะแล้วก็
ตรงเนี้ยสองเล่มแล้วค่ะพี่กับน้องฟ้า
อืม
ได้ต้องขอบพระคุณมาก
แน่นอนค่ะ
อืม
ค่ะงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
นะครับอย่างนี้ขอบคุณพี่แสนดีมากที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับพี่เอ๋อาทิตย์หน้ายังอยู่กับผมไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้แน่นอนค่ะเจอกันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้ครับขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยที่ทำให้ฟ้าพาคุณผู้ชมมารู้จักและรักประเทศไทยมากขึ้นครับคุณผู้ชมสามารถพูดคุยกับฟ้าแล้วก็พี่เอ๋ได้นะครับแล้วก็จะดูรายการย้อนหลังก็ได้นะครับทางเว็บไซต์ของรายการครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ดับเบิลยู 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 open thailand TV dot com
ค่ะ
หรือจะเข้าไปที่ Facebook ก็ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอเพนไทยแลนด์ TV หรือถ้าสนใจนะครับอยากจะปรึกษาเรื่องฮวงจุ้ยหรืออยากจะติดต่อให้ฟ้าและรายการเนี่ยไปถ่ายทำรายการให้ที่บ้านโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็สามารถโทรมาได้ครับที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า สอง สอง หก แปด แปด ที่สำคัญเว็บไซต์ใกล้เสร็จแล้วครับพี่เอ๋
ค่ะ อ่าดีมากเลยค่ะ
สัปดาห์หน้าฟ้ามีตาและรายการเปิดฟ้าประเทศไทยจะพาคุณผู้ชมทั่วทั้งประเทศไทยและอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกไปเปิดฟ้าประเทศไทยกันที่ไหน
ค่ะ
ติดตามได้ที่นี่ครับสถานีไทยทีวี Global Network ทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะ
แต่ถ้าชมไม่ทันครับทุกเช้าวันเสาร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึงเวลา แปดนาฬิกาก็ยังสามารถติดตามชมกันได้
จ้ะ
เพราะที่นี่ครับรายการเปิดฟ้าประเทศไทยรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมรู้ในสิ่งที่คุณผู้ชมเองอาจจะยังไม่เคยรู้ขอบพระคุณที่ติดตามรายการกันมาตลอดสำหรับวันนี้ฟ้าพี่ซันดี้และพี่เอ๋ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่วันศุกร์หน้าสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อ
ในที่นี้เนี่ยตามคติความเชื่อของของชาวไทยโบราณนะครับ
ืม
เรายกย่องให้องค์พระมหากษัตริย์เนี่ย เป็นสมมติเทพ
ครับ
ก็คือองค์พระนารายณ์อวตารลงมาเพื่อปราบยุคเข็นให้กับเรามวลมนุษยชาติทั้งหลาย
อืม ครับ สวยไหมครับพี่เอ๋
โอ้นี่เหมือนกับยังไม่เคยเห็นเลยนะลายนี้น้องฟ้า
เป็นลายใหม่ที่พี่หมวย
ค่ะเป็นลายใหม่
ลายใหม่
เอามาโดย
ล่าสุด
เหรอคะ
เฉพาะ
ใช่เอาไว้สำหรับ
โอ้สวยค่ะสวย แล้วสองสีด้วยนะ
ลูกค้าที่ต้องการที่จะเอ่อปรับในเรื่องของฮวงจุ้ย